สวัสดีจ้าเดี๋ยววันนี้บ้านน้าพากันไปเที่ยวนะ ที่ขนอมที่เดิมเลยจ้ะเพราะว่าใกล้บ้านสุดนะขนอมกับสิชลเนี่ยจะอยู่ใกล้บ้านน้านะเอ่อตรงชายหาดตรงทะเลตรงนั้นน่ะมันใช้เวลาขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็เลยส่วนใหญ่จะไปแถวนั้นมากกว่านะแล้วตรงแถวนั้นมันก็จะเงียบสงบชายหาดก็ดีนะ น้ำก็ใสดีด้วยว่าคนก็ไม่มีไปเยอะดูสาวๆของน้า คุยกันรู้เรื่องไหมไม่รู้บอกให้เฝ้าบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้มา อืมเฮงเฮงอ่ะไปกันยายอ้วนรกบ้านแล้ว เดี๋ยวได้ไปกันนะพอดีว่ายายอ้วนเนี่ยเขา เจ็ดสิบนะปีเนี้ยนักเลยได้โอกาสไปพากันไปเที่ยว แล้วกุญแจ
แล้วทำไมเอานี่ไม่เอาไว้ข้างหลัง
แวะกินขนมจีนกันจ้ะ
อะไรติ๊ก
มันจะมี ช่องข้างหลังแหละให้เปิดอ่ะ
แม่อะไรนะ
Jag har den bak, lätt bak i
เอา น่ะ
bagageluckan där.
อ๋อ
อืมอืม
ถึงแล้วจ้าทะเลขนอมนะ เห็นไหม
Jävla lågt vatten.
เงียบมาก
Jag ska vänta tills vattnet kommer upp.
ไม่มีใครเล ย
Har vi sett några röda röst? Oj, de tittar mycket.
ตอนนี้น้ำกำลังลงเนาะเดี๋ยวนะรอให้ น้ำขึ้นสักหน่อยก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยลงไป เอาขาจุ่มน้ำสักนิดนึง ลมดีเชียวตรงนี้แต่ว่าด่วน
Det var den som är rakt fram här. Det var inte den vi hade. Eller var det den bakom bruna huset?
ถ่ายวิดีโอ ไม่ใช่มันจะให้เขา
ไอตัวนี้ใคร
Tog du två?
ทัวเคอรี่ อันนั้นข้าวผัดอะไร
สีสวยไหม
ข้าวผัดกุ้ง
มาช่วยมาเยอ้วน
ใครเอาข้าวผัด
เดี๋ยวข้าวผัดทะเลเดี๋ยวลงไป ตัก ข้างใน
เอาข้าวอะไรประตูกุ้งกุ้ง น้ำโค้ก เอาน้ำเปล่าก็ได้น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ปลาเจ้าเนี้ยมีแต่ไอ้นี่กับกุ้งกับปลาหมึก
และทะเลยังไม่มีปลาหรอก
ที่นี่น้ำตื้นไงมันเลยไม่มีปลา
อืมอ่ะ
ลองดู กินข้าวสักนิดนึงเดี๋ยวจะตายซะก่อน อืม
พากันมาเดินย่อยอาหารจ้ะหลังจากที่กินกันไปเยอะแยะ จับได้เหรอ มา กับหลานๆ
Man fångar den, den hoppade ut ur händerna sen.
เนาะ อืม หลานจับปูมาได้แต่เดี๋ยวค่อยปล่อยเนาะ อุ้ย ไม่ชัดเลยทีนั้น นี่เออตัวใหญ่อยู่ พระจันทร์สวยมาก เอาไป อินเตอร์มินบลู บอก เขาหลับกันหมดแล้วป้าจินนั่งเฝ้าซอยเหรอป้าจินนะ ฮะนั่งเฝ้าซอยเหรอ <laughs> เอายายอ้วนเปิดให้ยุงเข้า ไงเบิ้มหลับแล้ว ไม่มีเหรอห้องน้ำ ของ
Och då gick han dit eller?
เอา สวัสดีเช้าวันใหม่จ้า ไปเดินได้สองรอบ พี่สะใภ้กับพี่ชายอยู่บ้านนั้น บ้านยายอ้วน พี่สาวกับหลานชายอยู่ตรงนั้น ยังไม่เปิดประตูกันมาเลย ส่วนหลานสาว กับ หลานเขยอยู่ตรงนี้ ยังไม่เปิดออกมาเหมือน พี่ชายมาถึงเย็นแล้วเขาเพิ่งลงไปเดินทะเลกันมาแล้ว เอาคูปองไปกันนะ ไปจ้ะกูมอรอนไปจ้ะไปกินอาหารเช้ากันยายอ้วนตื่นแล้วเหมือนอยู่ตรงไหนวะ ใจ ไปอาหารเช้าของเขาก็จะมีเป็น breakfast เนี่ยเอ่อเอ่อไข่ดาว ไส้กรอกอะไรประมาณนี้จ้ะกาแฟนะ วันนี้ก็ยังอากาศดีนะเห็นไหม มีแดดแต่เช้า เดินไปดูตรงทะเลกันก่อน น้ำขึ้นหรือน้ำลงเพราะเมื่อวานตอนน้ำมาถึงเนี่ยน้ำลงนะแต่พอตอนช่วงเย็นๆน่ะน้ำมันก็จะขึ้น อืม เขาก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะ ทะเลตอนเช้าๆเนี่ยน้าว่านะมันเป็นขั้นๆตรงเนี้ยคิดว่า น่าจะแบบว่า เวลาคลื่นมาแรงๆอ่ะ แล้วทีนี้เอา ทรายมา ก็เลยเป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้
ฮะ
Varför är det så? Kanske det är för att det är stark eller
Nej, vattnet har ju varit hela vägen upp någon gång.
storm vatten tar med อืมเพราะน้ำอ่ะมาถึงมาถึงตรงนี้เลยคิด ว่า
Vattnet är på väg ut igen.
อืมน้ำกำลังลงอ่ะ
Det släpptes då.
ปลา
มาแล้วอาหารเช้าเหรอ
เทพว่าหมาไม่กินอาหารเลย เออ
ตรอมใจ
Mm.
เทพ
ไม่หรอกมันหมามันอ้วน
หมามันไม่ ยอมกิน อาหารมันไม่ได้อด
Tjejerna vill inte äta.
Nej,
ไง
อืม
de, de vill veta vart vi är.
ไอหมาไอติ๊กอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาไปลงน้ำแล้ว เดี๋ยววันนี้เช็คเอาท์แล้วจ้ะ นะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเป็นคน ชอบแช่น้ำนะ น้าเนี่ยไม่ลงวันนี้ เนี่ยนั่งเฝ้าเขาอยู่แถวๆเนี้ย อืม เนี่ยอ้วนเขาก็แช่น้ำเหมือน เนาะจินนะ ปลาจินนะ <laughs>
เออ ไม่กิน ไม่ลงเหรอ
ไปลงอ่ะ
โอ้พาดไปบนนี้ได้เลยใช่ไหมเออ
เออพลาด
ไม่ใช่ลื่นแป๊ดเท่าไหร่
<laughs> เออลงได้ดีก็ตัก
ลงลึกกี่เมตรเนี่ย
ไม่ลึกเยอะหรอก
พอใช้ได้ไหมคุณ
เออ
หัวยางมันเยอะ
<laughs>
ไหนไปกินลงลึกเลยสิ อุ้ยลึกเลยนี่ ถึงคอเลยอ่ะ
ลึกอยู่เหรอ เหรอ
เออเนี่ยคนยืนถึงพื้น
เอา สงสัยยายอ้วนจะมิดแล้วถ้างั้นน่ะ
เย็บวันนี้
อืม
มันก็ลงน้ำใหญ่เนอะ ลงเนี่ยน้ำใหญ่
เออไปแต่ลงสระใหญ่นะไม่ต้อง ทะเลาะกับใคร
ก็ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ดิ
แม่ก็ไปถอดไว้ริมๆก็ได้ไม่ต้องเหยียบเปลือกหอย
เออ
มันจะเจ็บตีน
อืม
ฮะ
เก้าโมงแล้ว
เออ
เราก็ออกตอนนั่นเลยนี่ใช่ไหม
ฮะ
เช็คเอาท์
ก็สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงยี่สิบก็พากัน
อาบน้ำแต่งตัวออก
เออ
เพราะมันกำหนดเขาให้เช็คเอาท์กี่โมงนะ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
เออ
อ๋อ
สิบเอ็ดโมงยี่สิบก็น่าจะแบบว่าพากันออก
อ๋อ
คืนกุญแจไง
อ๋อเห็นบอก
เออ ก็สักสิบเอ็ดโมงก็เริ่มอาบน้ำอาบท่ากันก็ได้แล้ว อืม
มาทะเลไม่อาบน้ำทะเลทีวะ
เนี่ยลงแล้วเมื่อวาน
มันรู้เดี๋ยวนั้นปลุกเองไงลูก
อะไรนะ
ติ๊กก็ไลน์ไปหามันดิ
เออเดี๋ยวเพิ่งเขียนบอกมันมันรู้แล้วใช่ไหมว่ากินข้าวถึงสิบโมงอ่ะ
เออเดี๋ยวมันปลุกนะ
ก่อนสิบโมงอ่ะ อืม
เดี๋ยวมันปลุกแก นั่นน่ะ
มานั่งเฝ้าเขา <laughs> เขาลงเล่นน้ำกัน มานั่งเฝ้าสมบัติไม่ได้มีอะไรหรอกมีผ้ามีเสื้อมีอะไรนี่แหละอืม แต่ว่าตัวน้าเองอ่ะเอากระเป๋ามาด้วยเผื่อเขาจะอยากกินน้งกินน้ำอะไรนะ แล้วน้าเองก็ไม่ค่อยอยากลงเล่นสักเท่าไหร่ มันร้อนอ่ะแต่กันแดดอะทามาอยู่ เออ
มันกัดกัน
อ่านั่นมันจะเปลี่ยนกระดองกันนะนะ
นะเออ
เออ มันจะเปลี่ยนบ้านใหม่
โอ้น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหมเออ
เออเอา
เออ อ่าโอเค
ไปปล่อยมันไป
ไปละไป
เอาเดี๋ยวให้อยู่กันให้ชิดๆที่ตะ โบมันสั่งอาหารเช้าให้สักแล้วอยู่
เออเดี๋ยวสักมันก็เอา
อ่ะกินเอาติ๊ก
ฮะ
อยู่ตรงนั้น
เออ ตอนนี้อยู่ที่เนินเทวดาจ้ะเขาชื่อเนาะ
Det var där nere vi var.
เทวดา
อืม ค่าเข้าชมอ่ะยี่สิบบาท
ตรงนั้นน่าจะเป็นลานกอล์ฟเนี่ยใช่ไหมนั่นนะเห็นไหม
ถูกอยู่นะ อืม ไหนอ่ะ
โล่งๆนั่นลานกอล์ฟไหม อยู่น่ะ
ไหนวะ
โล่งๆเป็นทุ่งนั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันยังมั้งอาจจะเป็นที่ที่แบบว่าไม่ได้มีใครนั่นอยู่
ที่สวยนะโล่งๆ
เออ อืม ยายอ้วนตอนนี้เขาลดราคาอยู่นะเขา รีบไง <laughs> รีบขายรีบขายรีบมา นี่ข้างล่าง
พูดตรงๆนะรีบมาเร็วๆ
เออ
ร้อนตูดเนี่ย
เนี่ยมันจะมีวิวเยอะอยู่นะมันจะชื่อฝั่งเนี้ยเนินเทวดาพอตรงนู้นเห็นป้ายสีฟ้าๆตรงนู้นไหม เขาบอกว่าเป็นเนินนางฟ้า
เขาจะได้รู้ว่า แม่ลูกของ
อืม เนี่ยไม่ชัด <laughs> ไม่ชัด <laughs> กลับบ้านแล้วจะทริปขนอมจบแค่นี้ สวัสดีจ้า